สวัสดีทุกๆคนจ้าวันนี้ออกาแฟนจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะจ้ะ ไปเที่ยวเกาะโดยการพายเรือเข้าไปกันจ้ะ ตอนนี้ถึงเขตอินโกแล้วจ้ะเขตนี้เขาจะเขียนสองภาษาจ้ะภาษาสวีเดนกับภาษาฟินแลนด์เลยจ้ะ ก็งงๆเหมือนกันว่า เขาใช้ภาษาฟินแลนด์แต่เขาเขียนป้าย ภาษาสวีเดน อ่าเนื่องจากว่าอ่าสถานที่ตรงเนี้ยสมัยก่อนจะเป็นของสวีเดนจ้ะ ก็จะเขาใช้สองภาษาเลยจ้ะ คนละครับพ่อจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันวิวจะสวยไหมตามพ่อมาเด้อ ตรงนี้จะเป็นเขาเขตอ่า อะไรจ้ะ โป๊ะ เรือข้ามฟากจ้ะเขาก็จะมีบริการให้เราจ้ะ เราก็จะข้ามไปเกาะแล้วจ้ะ อันนี้เราก็ต้องรอคิวเนาะ คิวตรงนี้ มีร้านขายของจ้ะ อากาศไม่มีแดดเลยจ้ะ นู้นจะเป็นเรือข้ามฟากจ้ะ เหมือนจะ เงียบๆ นั่นก็จะเป็นเรือยอชต์จากฝั่งนั้นเนาะ ก็จะพาข้ามเกาะไปจ้ะแล้วก็ ข้ามไปอีกหลายเกาะจ้ะเกาะเล็กเกาะน้อยเลยจ้ะ มาดูแผนที่อิงโกกันจ้ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นภาษาสวีเดนจ้ะด้านขวามือจะเป็นภาษาฟินแลนด์เนาะ ฝั่งนี้เขาจะเขียนเน้นเขียนภาษาสวีเดนกันทั้งนั้นเลยจ้ะ เพราะสมัยก่อนเขาอยู่เขต สวีเดนกันจ้ะ ก็จะ ยากๆหน่อยหนึ่งจ้ะเพราะว่าอ้ออ่านภาษาสวีเดนไม่ออกเนาะ เกาะเล็กเกาะน้อยเต็มเลยจ้ะนี่นะคะแผนที่เขาเนาะ พระเอกหาที่เยี่ยว รถก็จะมาจอดคิวรอตรงนี้จ้ะ เราก็จะเป็นคันแรกเนาะ ของการที่จะ ข้ามฟากไปทางนู้น เราต้องรอฝั่งนู้นเต็ม เขาถึงจะออกจ้ะ รอสักนิดนึงอุ้ย มีเรือโดยสารด้วยจ้ะ คนมาเต็มเลยตรงนั้น ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำจ้ะ คำว่า เวซี คือห้องน้ำจ้ะ เขามันจะไม่เขียน toilet เนาะ สังเกตดีๆจ้ะฝั่งนี้จะเป็นของคนพิการ เขียน อ่า การที่ดูห้องน้ำก็เขียนว่าเวเซ ดับเบิลยู ซี ภาษาฟินแลนด์อ่านว่าเวเซจ้ะ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วจ้ะ เรือข้ามฟากจ้ะ นี่เรืออ้อ คนละครับครับอยู่ไหน เป็นเรือข้ามฟาก บ้านอยู่ริมไม่โปะนี่ เรือข้ามฟากนี่ก็จะ <laughs> นั่งดูรถทุกวันเลยนะจ๊ะ ไปเนี่ยเปิดแล้ว ไปเลย เอาเป็นคันแรกเราก็ไปก่อนจ้ะ เอ้ไม่น่ะแล้วบินโตล่ะ แฟนอ้อก็ลงไป บอกเขาจ้าว่า เราจะมาจอดเรือตรงนี้จะจอดรถเอาไว้ กับสถานที่เขาเนาะ พวกเรามาถึงที่หมายแล้วจ้ะ พี่ก็จะเอาเรือลงเนาะ แล้วก็จะ ไปเกาะ เล็กเกาะน้อยฝั่งนู้นจ้ะ เยอะแยะมากมายเลยจ้ะเกาะ สองปีแล้วเนาะไม่ได้มาจ้ะ ดีใจหลายๆจ้ะ เรามาดูกันว่า สมบัติ ออกกับแฟนจ้ะ นี่จ้ะ ของอะไรก็บรรจุใส่ถุงใส่ถุงเพราะอะไรเพราะว่าเรากันน้ำเนาะเผื่อรั้วคงรั้วขวมแล้วก็จะ ของข้างในแล้วก็จะไม่เป็นอันตรายจ้ะจะไม่เปียกเนาะ อันนี้ก็จะ ที่สอนกุ้งอ้อจ้ะ มีเสื่อมีสาดมีหมอนพร้อมจ้ะเรือลำน้อยๆขนาดนี้ อ้อจะเอาไปหมดไหม เดี๋ยวค่อยมาดู ตอนที่แฟน ยัดใส่ เรือจ้ะ เรือน้อยลำหนึ่งแต่สามารถบรรจุสิ่งของได้เยอะแยะเลยจ้ะ มันสูง สามกระติก
Joo, noin paljon saa mahtuu, mihin vaan on.
เอาอะไรก่อนดี ยัดลงไปจ้ะ เดี๋ยวให้แกแพ็คเนาะ แล้วก็เองก็มาดูกันว่า <laughs> มันจะหลงเหลือไหม ยัดยัดใส่ใส่ ทองเหลือทองเหลือจ้ะ ตามน้อยๆขนาดนี้แหละ มาลุ้นกันว่าจะหมดไหม
Konnella.
เหลืออยู่
Lisää.
อีกอันหนึ่งจะใส่ไม่ได้เนาะ เราก็มัด
Uusi malli.
ใส่ไม่ได้ก็เลยเอาตรงเทินบนจ้ะ ร้อยอยู่ด้านบน ก็ยัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ เหลืออันหนึ่งเนาะที่ยัดไม่ได้ เป็นไงเบื้องเรือลำน้อย สามารถบรรจุได้หลายไหม เดี๋ยวอ้อจะ แต่งตัวแล้วก็จะ พาทุกคนไปชมวิวอันนี้เลยจ้ะ ก็ต้องใส่เสื้อกัน กันน้ำจ้ะ ถอดหมวกก่อน อันนี้เสื้อกันฝนด้วยจ้ะ แล้วก็ตามด้วย ชุด ของว่านี่
Pitäisikö ottaa se liivikki päälle vasta, en tiedä.
ใส่ มาอย่างงี้จ้ะ กันไม่ให้น้ำมันเข่าด้วยจ้ะ กันไม่ให้น้ำมันเข่าไปในตัวเราจ้ะแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็ชูชีพจ้ะ ตอนที่อ้อไม่ได้ ใกล้ๆบ้านเนาะไม่ได้ใส่ชูชีพเพราะว่าเขาไม่ได้อันตรายจ้ะแต่ทะเลเนาะ ทะเลอาจจะอันตรายเราก็ใส่ชูชีพไปจ้ะ safety เจ้าของนะจ้ะ นี่ เสร็จละ ใส่อุปกรณ์จ้ะ
Nuo aurinkolasit.
หมวก แกถามหาแว่นตากันแดด <laughs> เดี๋ยวโดเรมอนโจ๊กกันจ้ะ เสือตัวไหนวะที่นี่ นี่ แล้วก็แว่นตากันแดดจ้ะเพราะว่า แสงเขาเยอะเนาะ นี่ นี่ชุด องค์ประกอบ รัดให้มันแน่นจ้ะมาให้น้ำมันเข้าไปในมือเราได้เนาะ เราก็เตรียมตัวออกกันแล้วจ้ะ คนข้างหลังก็ <laughs> ซื้อรองเท้ามาอุ้มน้ำจ้ะ แกว่าไม่ดีเลยเนาะ ไป let's go ไปเที่ยวกันเลยจ้า มาดูวิวตรงนี้ได้จ้ะ
Kallio.
คลื่นแรงก็
Kalkkikivikallio. Täällä on graniittia.
น้ำนิ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าผาสูงจ้ะ เสียงนก ก็จะเป็นก้อนหิน ถ้าหน้าผาแบบนี้เขาจะเรียกกาลิโอ วิวก็ได้งามไหม แล้วก็จะเจอเกาะเล็กเกาะน้อย มันก็ไม่จะไม่มีคลื่นแล้วจ้ะ พายเรือยากหน่อยหนึ่งจ้ะ เพราะว่านัก ไอ้ที่เห็นธงๆนั้น อ่า แสดงว่ามีบ้านคนจ้ะ เขาเรียกว่าเกสซัมเมอร์เกจ้ะ ก็หมายความว่าบ้าน summer house บ้านพักฤดูร้อนนี่แหละจ้ะ บ้านพักฤดูร้อนกันเนี่ย มีแต่หลังงามๆจ้ะ ก็จะมีเก้าอี้ร่มชายหาดเนาะ ชายหาดน้อยๆ เอาไว้ระบายน้ำจ้ะ ความสุขของคนกันนี่จ้ะ คนที่มีบ้านพักฤดูร้อน ก็ต้องมีฐานะระดับหนึ่งจ้ะ เพราะว่าราคาแพงมาก แล้วก็จะมีเรือจ้ะ เรือก็ไม่ใช่คันละถูกๆจ้ะ ลำเป็นลำเนาะ ไม่ใช่ลำถูกๆจ้ะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่จ้ะ มีคนอยู่จ้ะหลังนี้ หลังเล็กหลังน้อยเนาะ มีเรือคันคาโนเนาะ แคนยู เอ้ย เรือแคนโน แล้วก็จะมีธงเกือบทุกหลังเลยจ้ะ เรือลำนี้มีหลังคาด้วยจ้ะ เท่กัน พอพระอาทิตย์มีแสงจักหน่อยหนึ่งก็จะ แสงก็จะสวยจ้ะ
Varmaan häiriinny.
ไม่รู้ว่าแกจะขึ้นเกาะนี่ไหมจ้ะ เกาะว่างเปล่าเด้อจ้าไม่มีคนอยู่เนาะ
Jos tuuli kääntyy tänne päin, niin sitten täytyy mennä toiselta puolen laittaa kuorma.
โขดหินก็สวยงามจ้ะ ตอนนี้ก็จะ
Mm, kaukana merenrannasta
พาทุกคนขึ้นเกาะจ้ะ
kohdalle yrittää.
มาชมเกาะกัน เกาะที่ไม่มีคนอยู่จะมีต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยด้วยจ้ะ แฟนก็ กำลังจะขึ้นจ้ะ เป็นไงเบิ่งแต่วิวกันนี่ ไม่รู้ว่าจะได้นอนตรงนี้ไหมได้จ้ะ นี่ ขึ้นมาแล้วจ้ะ เดินมาแล้วจ้ะพระเอก ต้นไม้ต้นน้อยนี่ อย่าหาว่าเพิ่งปีสองปีได้จ้ะ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีได้จ้ะ คุณกาวันค่ะ ผู้
Mikä?
ผู้
Niin, ne voi olla viisikymmentä vuotta vanhoja tai enempi.
ฮะ ห้าสิบปี
Kasvaa kivessä.
<laughs>
Joo, täytyy oikein
เอาไง
katsoa kartasta,
พ่อใหญ่
missä me ollaan.
แกจะดูแผนที่ก่อนแต่ว่าอยู่ตรงไหนของ มุม อยู่ตรงไหนของ เกาะที่จะไปจ้ะ
Missä me ollaan? Joo.
อ๋อได้กุ้งสองตัวจ้ะพี่น้องนี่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  <laughs> ที่ใช้เกณฑ์มีกุ้ง นี่ กระโดด ตัวเล็กตัวน้อย แล้วก็ต้องไปหาตามโขดหินจ้ะนี่ ตัวน้อยน่ารักเกินโอ้ย กระเด็นมาทางนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาหมูมันก่อนเด้อ แอบถ่ายคนนอนพักผ่อนจ้ะ คลิปนี้ก็จะยาวสักหน่อยนะจ้ะ อี พี หนึ่งเจอกัน อี พี สองจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าออได้ที่นอนตรงไหน นอนกันยังไงจ้ะ ตามคลิปหน้าเลยจ้า บ๊ายบายจ้ะ